สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าแป๊วอยู่ป่า จะพามาดูมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศที่ปลูกแซมแปลงผักเมื่อคราวที่แล้วนะคะ เป็นมะเขือเทศพันธุ์สีดาค่ะ กำลังสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกเป็นสีชมพูแล้วค่ะ ก็ต้องรีบเก็บชิงกันกับนกนะคะ นี่ค่ะมะเขือเทศ เริ่มสุกเริ่มเป็นสีชมพูค่ะ มีอยู่ไม่เยอะนะคะ มีอยู่ประมาณ10ต้น เพราะว่าเราอยู่กันแค่2คนตายายในสวนนะคะ เราก็จะปลูกแค่พอกินนะคะ นี่ค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ มะเขือเทศพันธุ์สีดาที่บอกไว้คราวที่แล้วเนี่ยค่ะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยค่ะ ดกมากนะคะ ดกถึงยอดนะคะ ก็จะสุกไล่ๆกัน ดูต้นนี้นะคะ ดูต้นนี้ดกมากเลยค่ะ มะเขือเทศเนี่ยนะคะ เวลารดน้ำเนี่ยค่ะ เขาไม่ชอบให้โดนใบของเขานะคะ ถ้าโดนใบแล้วก็จะเหมือนจะไม่ดีอะค่ะ ไม่ดีเลยละค่ะ ก็จะทำให้เหลือง เราก็จะลดแต่โคนต้น ไม่ลดยอด ไม่ลดดอกนะคะ นี่ค่ะ ดกไปถึงยอดเลยค่ะ เพื่อนๆ คนไหนถ้ามีเวลา ถ้ามีสวน ถ้ามีที่ หรือว่าถ้าอยากปลูกก็ปลูกลงกระถาง ก็มีลูกเหมือนกันนะคะ ดูค่ะลูกเขา ลูกเขา อันนี้เราไม่ได้มัด ไม่ได้มัดก็จะหักพับลงมา แต่ก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่ค่ะ ทั้งสองกิ่งเลย น้ำหนักของเขาค่ะ ทำให้เป็นแบบนี้ จริงๆแล้วเราต้องมีเชือกพยุงนะคะ ปลูกมะเขือเทศเราทำหลักให้เขา ทำหลักพยุงต้นเขาไว้มัดติด ใช้เชือกปอฟางมัดติดเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเขาเริ่มโตเราก็มัดขึ้นไป มัดขึ้นไป แล้วก็ตอนที่เขาแตกกิ่งแขนงที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เราก็ต้องเด็ดออกนะคะ ตอนที่เขากำลังออกดอกอะค่ะ กิ่งแขนงแบบนี้ค่ะ ไม่มีประโยชน์เราก็เด็ดออก มันแย่งอาหารเฉยๆนะคะ เด็ดออกเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เด็ดออก แล้วก็ถ้าใบดกเราก็ริดใบออกด้วยนะคะ อันนี้เราปลูกประมาณเดือนกุมภานะคะ มะเขือเทศใช้เวลาในการทำกล้าอยู่ประมาณ 20 วัน 20 ถึง 25 วัน ก็เริ่มเอากล้าลงดิน รวมเบ็ดเสร็จก็ตั้งแต่กล้าลงในแปลงปลูกอะค่ะ ก็ไม่น่าจะเกิน 50 วันนะคะ ก็จะเป็นลูกแบบนี้ค่ะ จะเป็นลูกแบบนี้ ปุ๋ยที่ให้นะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เป็นปุ๋ยหมักที่เราหมักเองอะค่ะ บางคนเขาก็ใช้ปุ๋ยเคมี แต่ว่าที่สวนนี้ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ ก็ใช้ปุ๋ยที่เราหมักเองค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มเก็บแล้วนะคะ ชิงกันกับนกค่ะ เพราะนกในสวนนี่เยอะมาก อยากให้เพื่อนๆได้ดู ต้นนี้มันสวยงามมากค่ะ มันดกนะคะ ลองทำดูกันนะคะ ลองทำดู หรือเอาไว้คราวหน้าจะทำวิธีเพาะมาให้ดู เพาะกล้ามาให้ดู ถ้าหากเราไม่มีเวลาเราก็ไปซื้อต้นกล้าค่ะ มีหลายพันธุ์มากนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์สีดาที่มีความนัวความหวานอยู่ในตัวมันนะคะ ใส่ส้มตำนี่อร่อยมากค่ะ มะเขือเทศก็จะมีที่นิยมกินสดๆ ที่ทานกับพวกสลัดนะคะ กินกับสลัดก็จะมีมะเขือเทศราชินี มะเขือเทศเชอร์รี่ มะเขือเทศสำหรับทำซอสลูกใหญ่ๆเขาเรียกพันธุ์อะไร แล้วก็จะมีพันธุ์อีเป๋อ ก็คือเป็นมะเขือเทศที่สำหรับใส่พวกน้ำพริกอ่องนะคะ พันธุ์นั้นก็จะดกมากเหมือนกันค่ะ ใครชอบพันธุ์ไหนก็เลือกดูตามสายพันธุ์นะคะ ก็ใช้เวลาในการปลูกก็คล้ายๆกันเท่าๆกัน ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มเก็บได้เลยค่ะ ที่เก็บนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากมีมะเขือเทศไว้ทานในบ้าน จะเป็นบ้านหลังเล็กๆ หรือไม่มีบริเวณก็ปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ อยู่ห้องเช่าห้องเช่าห้องคอนโดห้องแฟลตก็ปลูกได้กระถางสองกระถางลองดูนะคะ ไม่ใช่เฉพาะมะเขือเทศค่ะ ผักอย่างอื่นเราก็ลองปลูกในกระถางได้นะคะ พวกต้นหอมผักชีตะไคร้ข่า ก็ปลูกใส่ในกระถางได้ค่ะ ลองกันดูนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็คลิปหน้าก็จะหาสาระดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ หามาฝากกันเนาะ ใครมีความรู้อะไรก็แชร์กันได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ป้าแป๊วอยู่ป่าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน